สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการเติมอาหารใจ และไขความลับของชีวิต เคยไหมครับ ที่เรานั่งมองดูข่าวในโทรทัศน์ หรือมองดูเรื่องราวของคนรอบตัว แล้วเกิดคำถามที่ขัดใจ จนแทบอยากจะตะโกนออกมาว่า โลกนี้ยังมีความยุติธรรมอยู่จริงหรือ เราเห็นคนโกงกินเสวยสุข อยู่บนกองเงินกองทอง เราเห็นคนพูดจาปลิ้นปล้อน กลับได้รับเสียงปรบมือที่ชื่นชม ในขณะที่คนทำดี ปิดทองหลังพระ กลับถูกมองข้าม หรือบางครั้งกลับต้องมารับเคราะห์กรรมที่ตนเองไม่ได้ก่อ จนเราเริ่มลังเลสงสัย ในคำสอนที่ปู่ย่าตายาย พร่ำบอกมาตลอดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคำถามนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ แต่มันเป็นคำถามที่กัดกินหัวใจมนุษย์มานับพันปี วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังย้อนเวลากลับไปสู่สมัยพุทธกาลเพื่อร่วมวงสนทนาในเหตุการณ์จริง ที่จะเปลี่ยนความคับข้องใจของคุณ ให้กลายเป็นความเข้าใจที่สว่างไสวไปฟังคำตอบจากปากของมหาบุรุษ ผู้มองเห็นความจริงของโลกอย่างทะลุปรุโปร่งว่าแท้จริงแล้ว กฎแห่งกรรมทำงานอย่างไรกันแน่ และทำไมคนชั่วถึงยังได้ดีอยู่ เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม แล้วไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ ขอให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ณ วัดพระเชตวันมหาวิหาร ในยามบ่ายที่แดดกำลังร้อนระอุ แต่อากาศภายในป่านั้น กลับร่มรื่นด้วยเงาไม้ใหญ่ มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่าธนิต เขาเป็นพ่อค้าผ้าที่มีชื่อเสียงในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต แต่วันนี้ใบหน้าของธนิตกลับเต็มไปด้วยความหมองคล้ำ ดวงตาแดงกล่ำเหมือนคนผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก เสื้อผ้าที่เคยสะอาดสะอ้าน กลับดูยับยุยี่ เขาเดินแกมวิ่งเข้าไปเฝ้า พระพุทธองค์ด้วยท่าทีที่ร้อนรนราวกับว่าไฟกำลังไหม้ใจของเขาอยู่ เมื่อไปถึงเบื้องหน้าพระพักตร์ธนิตก้มกราบลงอย่างรวดเร็ว แล้วเงยหน้าขึ้นทูลถาม ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและเต็มไปด้วยความตัดพ้อต่อโชคชะตาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระองค์หมดศรัทธาแล้ว ข้าพระองค์หมดกำลังใจ ที่จะทำความดีอีกต่อไปแล้ว ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ข้าพระองค์รักษาศีล ค้าขายด้วยความซื่อสัตย์ ไม่เคยคดโกงตาชั่งใครแม้แต่น้อย ข้าพระองค์บริจาคทาน ช่วยเหลือคนยากไร้มาตลอด แต่ผลที่ได้รับคืออะไรพระเจ้าค่ะ เมื่อเดือนก่อน คู่แข่งทางการค้าของข้าพระองค์ ผู้ซึ่งเป็นคนทุจริต ติดสินบนเจ้าหน้าที่ และชอบใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น กลับชนะการประมูลใหญ่ ได้กำไรมหาศาล กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ที่มีคนห้อมล้อมสรรเสริญ ส่วนข้าพระองค์ผู้ซื่อสัตย์กลับถูกโกงจนหมดเนื้อหมดตัว บ้านช่องกำลังจะถูกยึด ลูกเมียกำลังจะลำบาก ข้าแต่พระองค์ ไหนเล่าคือกฎแห่งกรรมที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ ทำไมคนชั่วคนนั้นถึงได้ดี มีหน้ามีตาในสังคม ส่วนคนดีอย่างข้าพระองค์ กลับต้องมารับกรรมเช่นนี้ หรือว่าการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก ไม่มีอยู่จริงพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตร มองธนิตด้วยสายพระเนตรที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาและสงบนิ่ง ราวกับมหาสมุทรที่รองรับก้อนหินร้อนๆที่ธนิตขว้างลงมา พระองค์ปล่อยให้ความเงียบทำงานครู่หนึ่ง เพื่อให้ความพลุ่งพล่านในใจของธนิตค่อยๆสงบลง ก่อนจะตรัสถามกลับด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลทุ้มลึก และกังวานดุจเสียงระฆังว่า ดูก่อนธนิต หากชาวบ้านหว่านเมล็ดมะม่วง ลงในดินวันนี้ เขาจะได้กินผลมะม่วงในวันพรุ่งนี้เลยหรือไม่ ธนิตชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะตอบว่า หามิได้พระเจ้าค่ะ ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าต้นมะม่วงจะโตและออกผล พระพุทธองค์จึงตรัสถามต่อว่า แล้วถ้าชาวนาผู้นั้นหว่านเมล็ดพืชพิษลงไปในดินวันนี้ พืชพิษนั้นจะงอกขึ้นมาทำร้ายเขาในวันนี้เลยหรือไม่ ธนิตตอบว่า ก็หาไม่ได้เช่นกันพระเจ้าค่ะ ต้องรอเวลาให้เมล็ดงอกงามเสียก่อน พระพุทธองค์ทรงแย้มพระสรวลเล็กน้อย แล้วตรัสสอนด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เพื่อไขความลับของกาลเวลาว่า ดูก่อนธนิต กรรมก็เฉกเช่นเดียวกับเมล็ดพันธุ์พืช มันมีระยะเวลาในการให้ผล หรือที่เรียกว่าวิบาก สิ่งที่ท่านกำลังเห็นในวันนี้ คือภาพลวงตาแห่งกาลเวลา ที่ทำให้มนุษย์จำนวนมากเข้าใจผิด ท่านจงฟังให้ดี คนชั่วที่ท่านเห็นว่าเขากำลังได้ดี ร่ำรวย และมีความสุขนั้น แท้จริงแล้ว เขากำลังเสวยบุญเก่าที่เขาเคยทำไว้ในอดีต เปรียบเสมือนเขามียุ้งฉางที่เต็มไปด้วยข้าวเปลือกจากฤดูกาลก่อน เขาจึงมีข้าวกินอิ่มหนำสำราญในวันนี้ แต่การกระทำชั่วของเขาในปัจจุบัน คือการที่เขากำลังหว่านเมล็ดพืชพิษลงในแปลงนาของเขาเอง เมื่อใดที่บุญเก่าในยุ้งฉางหมดลง และเมล็ดพืชพิษที่เขาหว่านไว้ในวันนี้เติบโตเต็มที่ เมื่อนั้นแล ความหายนะจะมาเยือนเขาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ส่วนท่าน ธนิตเอ๋ย ความทุกข์ยากที่ท่านเผชิญอยู่ตอนนี้ คือผลของกรรมเก่า หรือหนี้สินเก่าที่ท่านเคยก่อไว้ในอดีต มันกำลังตามมาทันและส่งผล เปรียบเสมือนข้าวอย่างเก่าในยุ้งของท่านหมดลงพอดี แต่ความดีและความซื่อสัตย์ที่ท่านทำในปัจจุบันนี้ คือการที่ท่านกำลังหว่านเมล็ดข้าวพันธุ์ดีที่สุดลงในนาผืนใหม่ แม้วันนี้ต้นข้าวยังไม่โต ท่านอาจจะยังหิวโหย แต่จงมั่นใจเถิดว่า เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว ท่านจะได้ผลผลิตที่งอกงามและยั่งยืนอย่างแน่นอน ธนิตเอ๋ย กฎแห่งกรรมนั้นเที่ยงตรงเสมอ ไม่เคยมีใครหลอกลวงกฎแห่งธรรมชาติได้ เพียงแต่เงื่อนไขของเวลาทำให้ตาเนื้อของมนุษย์มองไม่เห็นความสัมพันธ์นั้นอย่างชัดเจน น้ำนมที่รีดออกมาใหม่ๆ ย่อมยังไม่กลายเป็นนมเปรี้ยวฉันใด กรรมชั่วที่ทำลงไปก็ยังไม่ส่งผลทันทีฉันนั้น แต่มันจะค่อยๆสั่งสมและเผาผลาญคนพาลในภายหลัง เหมือนไฟที่ไหม้ลามมาจากใต้กองเถ้าถ่าน ธนิตได้ฟังดังนั้น ความน้อยเนื้อต่ำใจเริ่มคลายลง เขาเริ่มมองเห็นภาพกว้างขึ้นว่า ชีวิตไม่ได้ตัดสินกันแค่ฉากเดียว แต่เป็นหนังเรื่องยาวที่ต้องดูลึกลงไปถึงเหตุและปัจจัยข้ามภพข้ามชาติ เมื่อความเข้าใจเรื่องกลไกของเวลาเริ่มกระจ่าง แต่ธนิตยังคงมีความข้องใจในแง่ของความรู้สึก เขาจึงก้มกราบและทูลถามต่อด้วยความสงสัยว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์เข้าใจแล้วว่า กรรมต้องใช้เวลา แต่ในระหว่างที่รอผลกรรมนี้ ใจของข้าพระองค์ยังคงร้อนรุ่ม เมื่อเห็นคนชั่วลอยหน้าลอยตา ข้าพระองค์อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉา อดไม่ได้ที่จะรู้สึกโกรธแค้น ข้าพระองค์ควรจะวางใจอย่างไร ข้าพระองค์ต้องทนก้มหน้าก้มตา ถูกเอาเปรียบต่อไปอย่างนั้นหรือพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ทรงส่ายพระพักตร์ช้าๆ แล้วประทานวิธีคิดที่เป็นภาคปฏิบัติ เพื่อให้ธนิตและพวกเราทุกคนนำไปใช้เปลี่ยนชีวิตว่า ดูก่อนธนิต ท่านไม่จำเป็นต้องทนอย่างผู้แพ้ แต่ท่านต้องสู้ด้วยปัญญา การที่ท่านรู้สึกโกรธแค้น หรืออิจฉาคนชั่ว นั่นเท่ากับว่าท่านกำลังลงโทษตัวเองซ้ำสอง เคราะห์กรรมภายนอกทำร้ายท่านแค่ครั้งเดียว คือทำให้ท่านเสียทรัพย์ แต่ใจที่เร่าร้อนของท่านกำลังทำร้ายตัวท่านเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกวันทุกคืน จงมองดูคนชั่วผู้นั้น ด้วยสายตาแห่งความสังเวชเถิด เปรียบเหมือนท่านเห็นคนบ้ากำลังหยิบขนมที่คลุกยาพิษเข้าปาก แล้วเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย ยิ้มร่าเริงมีความสุข ท่านจะอิจฉาคนบ้าผู้นั้น หรือท่านจะสงสารเขา ธนิตตอบทันทีว่า ต้องสงสารสิพระเจ้าค่ะ เพราะเขากำลังจะตายในไม่ช้า พระพุทธองค์ตรัสว่า ถูกแล้วธนิต คนที่ทุจริตคดโกง ก็เหมือนคนที่กำลังกินขนมพิษ ความสุขที่เขาได้รับตอนนี้ คือความหวานชั่วคราวที่เคลือบยาพิษไว้ เมื่อท่านเห็นดังนี้ ท่านจงรีบถอนความอิจฉาออกจากใจ แล้วหันกลับมารักษาทรัพย์ที่แท้จริงของท่าน นั่นคือใจที่บริสุทธิ์ วิธีการปฏิบัติสำหรับท่านมีดังนี้ ข้อที่ 1 จงรักษาเจตนาของท่านให้ขาวสะอาดอยู่เสมอ กรรมคือเจตนา ถ้าท่านโกรธเขา อยากให้เขาชิบหาย นั่นคือกรรมชั่วทางใจของท่านเอง จงระวังอย่าให้ความชั่วของคนอื่นมันเหนี่ยวนำให้ท่านกลายเป็นคนชั่วไปด้วย อย่าให้สีดำของเขามาแปดเปื้อนผ้าขาวของท่าน ข้อที่ 2 จงทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุด ด้วยความเพียรหรือวิริยะ กฎแห่งกรรมไม่ได้สอนให้งอมืองอเท้า รอโชคชะตา แต่สอนให้ท่านสร้างเหตุที่ดีอย่างต่อเนื่อง หากท่านถูกโกง ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องความยุติธรรมตามกฎหมายบ้านเมือง นั่นคือการทำหน้าที่ทางโลก แต่ในใจลึกๆ ท่านต้องไม่ผูกเวร ข้อที่ 3 จงฝึกอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง เข้าใจว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำสิ่งใดย่อมได้รับสิ่งนั้นแน่นอน ในไม่ช้าก็เร็ว ไม่ต้องแช่งชักหักกระดูกเขา เพราะกฎแห่งกรรมจะทำหน้าที่ของมันเอง อย่างสาสมและยุติธรรมที่สุด หน้าที่ของท่านคือ ดูแลนาบุญของท่านให้งอกงามต่อไป ธนิตเอ๋ย จงจำไว้ว่า ทำดีและได้ดีเป็นคนละส่วนกัน ทำดีเป็นหน้าที่ของท่าน ส่วนได้ดีเป็นหน้าที่ของผลกรรม เมื่อท่านทำเหตุที่สมบูรณ์แล้ว ผลย่อมปรากฏแน่นอน เหมือนท่านเติมน้ำลงในตุ่มทีละขัน แม้นจะไม่เต็มในทันที แต่สักวันหนึ่ง น้ำย่อมเต็มตุ่ม และล้นปรี่ออกมาอย่างแน่นอน ธนิตได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความสว่างไสวในจิตใจ ความหนักอึ้งที่แบกมาหายไปสิ้น เขาไม่ได้ทรัพย์สมบัติคืนมาในทันที แต่เขาได้สิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นมา นั่นคือศรัทธาในความดี และความสงบเย็นใจ ที่ไม่มีใครมาแย่งชิงไปได้ คุณผู้ฟังครับ จากเรื่องราวของธนิต เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ความเข้าใจผิดเรื่องกฎแห่งกรรม ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราใจร้อน และมองโลกในกรอบของเวลาที่สั้นเกินไป เราตัดสินหนังสือเล่มเดียว จากการอ่านเพียงหน้าเดียว กฎแห่งกรรมไม่ใช่ระบบแลกเปลี่ยนสินค้า แบบยื่นหมูยื่นแมวที่ทำปุ๊บต้องได้ปั๊บ แต่มันคือกฎแห่งเหตุและผลที่มีความซับซ้อน และมีกลไกของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เหมือนการปลูกต้นไม้ครับ บางคนปลูกถั่วงอกแค่ 3 วันก็ได้กิน นั่นคือกรรมที่ให้ผลเร็ว แต่บางคนปลูกต้นสักทอง ต้องรอเป็น 10 ปี 20 ปี กว่าจะได้เนื้อไม้ที่แข็งแกร่ง และมีมูลค่ามหาศาล การทำความดีก็เช่นกันครับ ผลตอบแทนแรกที่คุณได้รับทันทีที่ทำดี คือความสบายใจ คือความภาคภูมิใจ และคือการที่จิตใจของคุณได้รับการยกระดับให้สูงขึ้น นี่คือได้ดีในระดับจิตวิญญาณ ซึ่งเกิดขึ้นทันที 100% ส่วนผลพลอยได้ภายนอก เช่นความร่ำรวย ชื่อเสียง หรือคำสรรเสริญ นั่นเป็นเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆ ที่ต้องรอเวลาและจังหวะที่เหมาะสม ดังนั้น หากวันนี้คุณทำดีแล้วยังไม่เห็นผล หรือเห็นคนทำชั่วยังได้ดี ขอให้คุณหนักแน่นดั่งขุนเขา อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนอุดมการณ์ ให้บอกกับตัวเองเสมอว่า ความดีที่ทำแล้วไม่เคยสูญเปล่า มันถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดในฮาร์ดดิสก์ของจักรวาล ที่ชื่อว่าจิตของคุณเอง ไม่มีข้อมูลไหนสูญหาย และไม่มีใครหนีพ้นการกระทำของตนเองไปได้ จงเป็นเหมือนชาวนาผู้ฉลาด ที่มุ่งมั่นหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีต่อไป แม้นแดดจะร้อน แม้นฝนจะแล้ง เพราะเขารู้แน่แก่ใจว่า เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว เขาจะเป็นผู้ที่มั่งคั่งและมีความสุขที่สุด ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน เป็นผู้ที่มีศรัทธาที่ตั้งมั่น ประกอบด้วยปัญญา เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม และสนุกกับการสะสมแต้มความดีในทุกๆวัน เพราะนั่นคือหลักประกันความปลอดภัยในชีวิตที่แท้จริงของคุณ สำหรับวันนี้ ขอให้ผลบุญรักษา ความดีคุ้มครอง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ